กำลังใจกำลังมา กำลังใจเป็นชีวิต
กำลังใจ กำลังจะมา กำลังใจมาซับน้ำตา กำลังใจ ยังอยู่ตรงนี้ ให้เธอได้มี กำลังสู้ต่อ กำลังใจ จะมาเมื่อท้อ ให้เธอก้าวต่อ ยังมีความหวัง
ในความเป็นจริงบางครั้งเมื่อชีวิตของเราถูกกำหนด ให้เป็นตัวละคร ตัวใดตัวหนึ่ง ก็อย่ารีบด่วนปฏิเสธทันที โดยให้เหตุผลแค่เพียงว่านั่นคงเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกใจฉัน แต่ถ้าหากว่า เราทำใจยอมรับ และยินดีรับด้วยความสมัครใจ ให้เป็นไปตามบทบาทที่ได้รับนั้น สิ่งที่คิดว่าไม่ถูกใจในเริ่มแรก มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา ในเบื้องปลายก็เป็นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเรามักจะใช้อารมณ์ความรู้สึกของเราตัดสิน เพียงแค่ความคุ้นชินว่าสิ่งนี้ไม่เอาสิ่งนี้ฉันไม่กิน สิ่งนั้นฉันไม่อยากลอง นะครับแต่พอเราเริ่มที่จะเปิดใจลองชิมดูโอ้ ทำไมอร่อยแบบนี้ไม่เคยกินมาก่อน นะครับถ้าเรายังปิดใจเราก็ไม่รู้ว่ารสชาติมันดีแค่ไหน นะครับการงานบางอย่างที่เราได้รับมอบหมายอย่าเพิ่งปฏิเสธ นะครับด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่เราไม่เคยทำมาก่อน แต่บางทีเมื่อเราเปิดใจยอมรับ เราก็จะเข้าใจความจริงว่า มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลย ฉันรู้สึกว่าสิ่งนี้ที่ฉันได้รับมอบหมายเนี่ยทำแล้วมีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งปิดประตูอย่าเพิ่งที่จะปฏิเสธ นะครับเพราะสิ่งที่เราคิดว่าไม่น่าจะใช่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราถนัด แต่เรากลับพบความจริงว่านั่นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเรานะครับจึงขอฝากไว้เป็นข้อคิดแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับและขอต้อนรับคุณเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ กำลังใจกำลังมา กำลังใจเปลี่ยนชีวิตนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยสื่อมวลชนผู้ประกาศข่าวประเสริฐ FEBC Christian Media และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่นำเรื่องราวข้อคิดกำลังใจมาเป็นกระบอกเสียงบอกกล่าวให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังเพื่อจะเสริมสร้างกำลังใจรวมถึงบทเพลงเพราะๆที่มีความหมายคัดสรรมาเป็นพิเศษจริงๆนะครับนอกเหนือจากนี้ทางรายการก็ยังทำการจัดแจกบทเรียนทางไปรษณีย์ส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านถึงที่บ้านนะครับมีอยู่ทั้งหมด3ชุดด้วยกันเรียนจบครบทั้ง3ชุดทีมงานของเราได้จัดเตรียมเสื้อเราทำได้ส่งมอบให้เป็นกำลังใจกับทุกท่านและก็รวมถึงหนังสือ จนกว่าเราจะพบกันใหม่นะครับคุณผู้ฟังที่เพิ่งจะติดตามรับฟังเป็นครั้งแรกหรืออาจจะยังไม่เคยติดต่อขอรับนะครับจดหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าจะโทรศัพท์มานะครับในขณะนี้มายังทีมงานของเรามาพูดคุยมาปรึกษามาบอกความต้องการของคุณกันได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 522 9688 นะครับ 086 522 9688 นะครับนี่คือช่องทางการสื่อสารติดต่อนะครับเอาล่ะพักกันสักครู่คุณผู้ฟังครับผมเตรียมงานเพลงเสียงร้องจากพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตบทเพลงที่มีชื่อว่าเธอผู้ไม่แพ้
ในชีวิตของคนทุกคน ต้องเคยผ่านร้อนและหนาวและพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ ทุกครั้งที่เธอปวดร้าวหมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป วันเวลาที่แสนมืดมน ก็คงจะเดินผ่านไป ช้าๆจนเธอเองลืมนึกไปว่าได้เดินมาไกลเท่าไร จนเธอเองมองข้ามบางอย่างนั่นคือพลังแกร่งกล้าในใจ ที่ยังฝังอยู่ในจิตใจลึกๆมานาน และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง บนถนนที่คนก้าวเดิน จะเป็นดังภาพสะท้อนให้เห็นละครที่ต่างชีวิตไป ทุกครั้งที่เธอหมดหวัง หมดสิ้นกำลังท้อแท้ในใจ เธอจึงมองดูภาพผู้คน ที่อยู่เดียวดายด้วยความอ้างว้าง เพียงเธอมองไปนอกหน้าต่างจะเจอความจริงมากมาย คงจะทำให้พบคำตอบ ว่าบนทางเดินที่แสนยาวไกล ทุกชีวิต ต้องเดินออกไปเพื่อสู้ความจริง และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ให้เธอได้รู้นี่แหละใจของคนที่แท้ยังยิ่งใหญ่ตราบใดความหวัง ยังไม่จางหายไปเมื่อนั้นใจจะไม่แพ้ และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ด้วยตัวเอง
การเดินทางของชีวิตจากวันวานจนมาถึงวันนี้ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในระหว่างทางเนี่ยพบเจอบททดสอบอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมาย ที่เกิดขึ้นกว่าที่เราเองจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ คุณผู้ฟังครับ มันขึ้นอยู่กับท่าทีของเราด้วย ถ้าหลายคนบางคนนะครับถอดใจออกจากความตั้งใจก่อนเขาจะก้าวมาไม่ถึงวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นและเชื่อมั่นว่าทุกอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มันจะไม่มีชัยเหนือเราแต่เราจะต้องมีชัยเหนือมันอย่างน้อยปลุกจิตปลุกใจ นะครับให้เราได้ลุกขึ้นสู้แล้วก็บอกกับตัวของเราว่าเราจะไม่ ยอมแพ้ เมื่อเรามีความคิดต่อชีวิตของเราอย่างไรก็ตามมันก็มีผลลัพธ์ตามมาที่เราคิด วันนี้ถ้าเราบอกว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะสู้ถึงแม้มันจะมีกำแพงที่ขวางกั้นเชื่อเถอะครับว่าเดี๋ยวมันก็จะมีหนทางออกอย่างอัศจรรย์เลยทีเดียว แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเราคิดต่อตัวของเราว่าเราพ่ายแพ้แล้วไม่มีทางออกแล้วชีวิตต้องพังแน่ๆมันก็ทำให้เราตกต่ำ ยิ่งทำให้เรารู้สึกนะครับหลังชนฝาถูกปกคลุมไปด้วยความมืดและก็ความท้อใจมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับอ้าวส่งมอบให้เป็นกำลังใจกับคุณผู้ฟังทุกท่านที่จะมีแรงใจกำลังใจในการที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นณวันนี้นะครับกับช่วงเวลาของรายการกำลังใจกำลังมากำลังใจเปลี่ยนชีวิตสร้างสรรค์โดยผู้ประกาศข่าวประเสริฐครับ
กำลังใจกำลังมา กำลังใจเป็นชีวิต
เมื่อชีวิตเจอทางตันพระเจ้าทรงเป็นทางออก
ฟังรายการนี้มาตลอดทางนะครับ รู้สึกว่าสบายใจขึ้นนะครับเรื่องการวางปล่อยอะไรที่มันเป็นทุกข์อะไรที่มันเป็นสุขอย่างนี้ครับ
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ฟังคำหนุนใจมาจากอาจารย์ก็ได้เติบโตกับพระเจ้ามากขึ้นไง
เห็นว่าให้เราอภัยให้เขาเราอภัยให้เขาเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
ตราบที่ลมหายใจยังมีชีวิตยังคงมีความหวังติดตามรับฟังรายการกำลังใจกำลังมากำลังใจเปลี่ยนชีวิต
หลุยส์ ปาสเตอร์กล่าวว่าสิ่งมีชีวิตต้องมาจากสิ่งมีชีวิตจะเกิดจากสิ่งไม่มีชีวิตไม่ได้นี่คือกฎทางชีววิทยาและแสดงว่าต้องมีผู้สร้างชีวิต หาความจริงเรื่องนี้จากบทเรียนทางไปรษณีย์ฟรีติดต่อตู้ปน24 พระโขนงกรุงเทพ 10110 โทร 0865229688 หรือ 02 381 7110 เรียนจบครบ 3 ชุดรับไปเลยเสื้อเราทำได้
ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อขอรับได้ไม่ต้องรอช้านะครับยกโทรศัพท์ติดต่อมาที่หมายเลข 0865229688 นะครับ 0865229688 ทุกครั้งที่โทรศัพท์มายังทีมงานของเราก็อย่าลืมนะครับบอกกล่าวกันเข้ามาด้วยกันแล้วกันว่าติดตามรับฟังรายการอยู่ที่ไหนอย่างไรติดตามรับฟังแล้วเป็นประโยชน์ไหม นะครับเป็นประโยชน์อย่างไรบ้างก็ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันบอกกันเข้ามาด้วยนะครับเอาแล้วเรากลับมาพูดคุยกันต่อวันนี้ในหัวข้อจงยินดีกับชีวิตที่ถูกกำหนด คุณผู้ฟังครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับช่วงบ่ายๆเนี่ย ขณะที่ผมนั่งรอเพื่อนอยู่ที่มูลนิธินะครับ ก็เหลือบไปเห็น ต้นกล้วยไม้ต้นหนึ่ง อยู่ในกระถาง ซึ่งก็แขวนติดอยู่กับที่ต้นมะม่วงอีกที นะครับคือต้นกล้วยไม้เนี่ยอยู่ในกระถางและกระถางนั่นนะครับก็แขวนติดอยู่กับต้นมะม่วง ก็เลย นั่งสเก็ตวาดภาพนะ ผมเป็นคนที่ชอบวาดรูปนะครับชอบสเก็ตลายเส้นอะไรพวกนี้นะครับพอเสร็จแล้วก็ นำมาคิด แล้วก็เกิดตั้งคำถามในใจว่า ถ้าต้นกล้วยไม้ต้นนี้ซึ่งอยู่ในกระถางเนี่ย ถูกนำมาแขวนไว้ มันมีความคิดหรือพูดได้เนี่ย มันจะพอใจในตำแหน่งของมันหรือไม่ กับการที่ถูกนำมาแขวนอยู่ตรงนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไร จะเป็นการบังคับจิตใจของมันหรือไม่ก็ตาม การที่นำมาแขวนไว้เนี่ย ก็เป็นการสร้างคุณค่าและบรรยากาศ ที่ดี ให้กับบริเวณนั้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างน้อยเมื่อผมได้มองเห็นนะครับก็รู้สึกว่าสถานที่ตรงนั้นมันสวยงามมีการประดับตกแต่ง คุณผู้ฟังครับแต่ก็มีบางเรื่องนะครับเรา จะต้องเข้าใจนั่นก็คือบางทีชีวิตอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราเลือกเสมอไป บางทีสิ่งที่เราเลือกก็ไม่ได้เป็นจริงกับสิ่งที่เราหวัง หรือสิ่งที่เราไม่เคยคาดหวังกลับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิต โดยที่เราไม่คาดคิดเหมือนกันนะ มีใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีช่วงจังหวะชีวิต ที่ถูก วางเอาไว้แล้วก็กำหนดเอาไว้เหมือนกันนะ แต่ในบางครั้งการเลือกที่จะเดินหรือว่าเลือกที่จะเป็นเนี่ย อาจจะสวนทางกับ ความจริงของชีวิต ที่พระเจ้าอาจจะทรงกำหนดให้เป็นไปผลสรุปอาจจะไม่ได้รับการตอบสนองให้เป็นไปตามความคิดหรือว่าสิ่งที่เราคิดทุกเรื่อง คุณผู้ฟังครับ มีคนมากมายนะครับที่ใช้เวลาร่ำเรียนศึกษา มายาวนานหลายปี แต่พอจบออกมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าอาชีพที่เขาทำเนี่ยกลับไม่ได้เกี่ยวข้อง กับสิ่งที่เขาเรียนแม้แต่น้อย ถึงอย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดนะครับบทสรุปของเรื่องก็อาจจะกลายเป็นคำตอบให้พวกเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ ก็เป็นได้ เพียงแต่ต้องยอมรับนะครับว่าบทสรุปของชีวิตอาจถูกเลือกให้เดินแล้วก็เป็นไปตามวิถีชีวิตแค่บางส่วนที่ตัวเราเองอาจจะไม่ได้กำหนด คุณผู้ฟังครับเมื่อย้อนกลับไปคิดถึงอดีต ช่วงที่เราเป็นเด็ก เป็นช่วงวัยแห่งจินตนาการ สร้างความฝัน นะครับแต่พอผ่านคืนและวัน ความฝันนั้นมันก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางจวบจนชีวิตได้ก้าวมาผ่านพบกับสิ่งต่างๆมากมายรอบตัว มีการบ่มเพาะแล้วก็คอยปรับเปลี่ยนให้ชีวิตของเราได้เดินไปพบกับถนนสายหนึ่งที่เหมาะสมกับเราที่สุด ถึงแม้ว่าในอดีตเราอาจจะเคยปฏิเสธกับสิ่งที่เรา ต้องเป็นอยู่ในปัจจุบันก็ตาม นั่นก็หมายความว่า สิ่งที่เราเป็นในวันนี้นะครับบางทีในอดีตเราเคยปฏิเสธฉันไม่เอาฉันไม่ทำฉันไม่กินฉันไม่อยากจะลองฉันไม่อยากจะเรียนอะไรแบบเนี้ยแต่ที่ไหนได้ครับ ไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี้ยมันเราเคยปฏิเสธในอดีต นะครับแต่พอมาเข้าใจความเป็นจริงบางที สิ่งที่เราเลือกไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องเป็นแต่สิ่งที่เราไม่ได้เลือก นะครับก็คือสิ่งที่มันเป็นแล้วก็เหมาะสมกับเรา นะครับชีวิตมันก็เป็นแบบนี้คุณผู้ฟังครับบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดเพียงแต่เราไม่ควรที่จะปฏิเสธถ้าหากว่าเรามีโอกาสที่ใครบางคนหยิบยื่นให้กับเราก็อย่าเพิ่งปฏิเสธนะครับ เรียนรู้ก่อนชิมก่อนเปิดใจก่อน แล้วเราจะได้ค้นพบความจริงบางทีและบางครั้งสิ่งที่เราปฏิเสธนั้นมันอาจจะเหมาะสมกับเรามากที่สุดก็ได้เอาฝากไว้เป็นข้อคิดเป็นกำลังใจกับช่วงเวลาของรายการกำลังใจกำลังมากำลังใจเปลี่ยนชีวิต
ทุกครั้งที่เราไม่เข้าใจ สำนึกเดียวดายใช้ชีวิตก้าวไป อยู่กับวันที่โหดร้าย เลี้ยวหลังหาฝันเหนียวรั้งเกินกำลังทลายถึงกระนั้นไม่ไหว จะเจ็บช้ำ เหมือนฉันหลงละเมอตามหาใคร ฉันค้นหาความจริง อยู่ที่ไหน ฉันหวังเพียงได้คงเจอเพราะฉันหวังเพียงกำลังใจ ก้าวไปก้าวไปอย่างไม่หยุดยั้ง ฝันนั้นยังไกล ทำให้ใจมีพลัง แม้ล้มลงไป ทำให้ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ถ้าหากตั้งใจให้รีบก้าวไป เวลายังมีอยู่ หนทางนั้นยังรออยู่ รีบเร่งไปสู่จุดมุ่งหมายที่อยู่ไม่ไกล ให้ เหมือนฉันหลงละเมอตามหาใคร ฉันค้นหาความจริง อยู่ที่ไหน ฉันหวังเพียงได้คงเจอเพราะฉันหวังเพียงกำลังใจ ก้าวไปก้าวไปอย่างไม่หยุดยั้ง ฝันนั้นยังไกล ทำให้ใจมีพลัง แม้ล้มลงไป ทำให้ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ถ้าหากตั้งใจให้รีบก้าวไป เวลายังมีอยู่ หนทางนั้นยังรออยู่ รีบเร่งไปสู่จุดมุ่งหมายที่อยู่ไม่ไกล
กำลังใจกำลังมา กำลังใจเป็นชีวิต
การจากลาไม่ว่าจะแบบไหนอาจไม่ใช่สิ่งแรกที่ทุกความสัมพันธ์ต้องการ แต่ไม่ว่าจะยังไง เวลาของการลาจากก็จะมาถึงเราทุกคนแน่นอน เตรียมรับมือกับช่วงเวลานั้นกับหนังสือ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ ติดต่อขอรับจากผู้ประกาศข่าวประเสริฐ FEBC Christian Media ตู้ปน24 พระโขนง กรุงเทพ 110 โทร 086 522 9688 086 522 9688 Line OA @line FEBC Thailand
สนใจติดต่อขอรับได้นะครับหนังสือจนกว่าเราจะพบกันใหม่หรือบทเรียนทางไปรษณีย์ นะครับก็สามารถติดต่อขอรับได้เช่นเดียวกันนะครับติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ0865229688นะครับ0865229688นะครับเดินทางกันมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการคุณผู้ฟังครับวันนี้เรื่องราวที่เราได้พูดคุยกัน นะครับอย่าเพิ่งปฏิเสธนะจงยินดีเปิดใจรับในสิ่งที่เราอาจจะยังไม่คุ้นชินบทบาทหน้าที่หรือใครมอบโอกาสให้กับเรา อย่าเพิ่งปฏิเสธแล้วก็บอกว่าไม่เลย ไม่เอาดีกว่าไม่ทำดีกว่าบางทีนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับเราก็ได้นะครับคุณผู้ฟังครับชีวิตไม่ได้เป็นไปตามตำราทุกบททุกตอนเสมอไป ดังนั้นชีวิตนอกตำราจึงเกิดขึ้นได้เสมอๆอย่าปฏิเสธในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำ และอย่าปิดกั้นในสิ่งที่เราไม่เคยคิด แต่จงยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าแม้จะต้องถูกเลือกให้เป็นในสิ่งที่เรา ไม่คาดคิดมาก่อนก็ตามนั่นก็เพราะว่า สิ่งนั้นอาจจะมีบทบาทที่จะเข้ามากำหนดให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีที่สุดก็เป็นได้เช่นเดียวกัน นะครับเหมือนกับการที่ผมได้ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าเนี่ยพระเจ้าทรงเลือกสรรเนี่ยบางทีบางอย่างเนี่ยนะครับผมอาจจะยังไม่ได้คิดผมอาจจะมีความคิดอีกแบบหนึ่งผมเคยคิดอยากจะเป็นนักพากย์ นะครับอยากจะใช้เสียงผมในการทำหากินพากย์เสียงแต่สุดท้ายแล้วผมก็ต้องยอมรับว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าอะไรที่มันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่แต่เมื่อผมเปิดใจให้พระเจ้าทรงโปรดนำ และพระองค์ก็ทรงโปรดนำเปิดโอกาสให้ผมได้ทำหน้าที่ทั้งที่เราดูเหมือนจะไม่มีโอกาสแต่ถ้าเป็นสิ่งเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าพระองค์ก็จะเปิดช่องทางและสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเราทำไปแล้วมันก็ตรงกับใจของเราและเราทำอย่างมีความสุขด้วยแล้วก็ทำอย่างเกิดผลดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจึงขอฝากไว้เป็นข้อคิดกับคุณผู้ฟังทุกๆท่านแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยก็แล้วกันนะครับอย่าเพิ่งทำหน้าเศร้า นะครับถ้าอะไรบางอย่างที่คุณได้รับมาถูกมอบหมายมาเนี่ยนะครับทำเต็มที่ตั้งใจทำและสิ่งนั้นน่ะอาจจะเป็นสิ่งที่คุณถนัดแล้วก็ชื่นชอบในเวลาต่อมาก็เป็นได้นะครับและทั้งหมดนี้คือกำลังใจกำลังมากำลังใจเปลี่ยนชีวิตนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้ผมสันทัดพร้อมกับสื่อมวลชนผู้ประกาศข่าวประเสริฐ FEBC Christian Media ถือโอกาสล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
กำลังใจกำลังมา กำลังใจเป็นชีวิต
ในหมู่บ้านแห่งนั้นมีครอบครัวพ่อและลูกชาย เก็บของป่ามาขายได้กำไรแค่พอประทัง วันหนึ่งลูกชายนี้หวังดีอยากให้พ่อได้พักบ้างจึงอาสาเข้าป่าแต่เพียง ลำพัง ไม่นานเขาก็ได้เห็นมาลงทางผ่านมา เขาจึงจูงไปตามหา เจ้าของม้านั้นอยู่ไหน แต่ไม่พบแม่เรียกจนล้า เขาจึงพากลับบ้านของเขาไป เพื่อไว้ใช้ช่วยพ่อทำงาน เมื่อถึงบ้านของเขาก็รีบเล่าให้พ่อนั้นได้ฟัง ว่าวันนี้ลูกนั้นโชคดีจังพระเจ้าประทาน ลูกจะหัดขี่ม้าเข้าไปหาของให้ได้มากขึ้น พอจะได้ชื่นใจอยู่ไป นานๆวันหนึ่งเขาควบมาเพื่อจะเข้าไปเสาะหา แต่เร่งมากไปจนขา เจ้ามาพลาดท่าตกหลุม ทำให้เขาหล่นลงจากม้า เพราะไม่อาจที่จะควบคุม ช่างไม่คุ้มเลยต้องขาหัก กลับบ้านมารักษาเข้าเฝือกขาที่กำลังเจ็บหนัก หมอบอกว่าต้องพักและกว่าจะหายคงอีกนาน ลูกชายบ่นกับพ่อว่าทำไมพระเจ้าไม่เข้าข้างทั้งที่ลูกตั้งใจ ทำดี ต่อมามีประกาศตามหาชายหนุ่มให้มา ฝึกเป็นทหารแกร่งกล้า เพื่อเข้ารบในสงคราม พ่อบอกว่าลูกผมตอนนี้ขาหักพักอยู่ที่บ้าน กว่าจะหายคงนานเกินไป เจ้าหนุ่มจึงรอดพ้นการฝึกฝนรบที่อยู่แสนไกล ได้ยินว่า ไม่เคยมีใครรอดตายกลับมา เจ้าหนุ่มน้อยตอนนี้บอกโชคดีพระเจ้าอวยพรมา หากหายแล้วจะได้ช่วยพ่อทำงาน ผ่านไปแล้ว3 ปีก่อนแล้ว5 ปีก่อนแล้ว ไม่มีใครได้กลับบ้านเป็นตายร้ายดีแค่ไหน คนชราอยู่เต็มหมู่บ้านแต่ไม่มีลูกคอยรับใช้ นอกจากลูกคนที่ขาหัก ในทุกเรื่องร้ายๆมักจะมีพระพรที่ซ่อนอยู่ไม่มีใครยังรู้ว่าอนาคตเป็นแบบไหน แต่จงมีความหวังความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะ ให้สิ่งเลวร้ายนั้นกลายเป็นดี สิ่งเลวร้ายตอนท้ายจะกลายเป็นดี
กำลังใจกำลังมา กำลังใจเป็นชีวิต